สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับ Aristutor Tarot Story กันนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาพูดเรื่องราวความรักนะคะ ใน สิบสอง ราศีเหมือนเดิมเลย แล้วก็คลิปนี้จะเป็นการเจาะลึกความรักโดยเฉพาะนะคะ แล้วก็คลิปนี้เป็นของชาวราศีสิงห์นะคะ ต้องบอกว่าในเดือนของธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ยเป็นแบบปลายปีแล้วด้วยเนาะ ก็อยากให้ลองดูว่าส่งท้ายปีไปโดยในเรื่องของความรักแบบไหนเนาะ เราจะพูดถึงคนมีคู่แล้วก็คนโสดต่างๆด้วยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองตั้งใจฟังดูนะคะ อาจจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ อ่ะเข้าเรื่องกันนะคะ สำหรับชาวราศีสิงห์ของลินเนี่ย คือท่านที่เกิดวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบห้า กันยายนนะคะ ก็คือเราจะใช้วันเกิดแบบไทยเนาะ ดังนั้นใครดูแบบลัคนาราศี ใครดูแบบตะวันตกเนี่ย ลองปรับฟังปรับใช้กันดูนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย เรื่องดีๆเก็บไว้ค่ะ เรื่องที่ไม่ดีนะคะ ลองนำไปแก้ไขปัญหาของแต่ละคนนะคะ ตามสไตล์เลย วันนี้เราจะใช้ฟังใจทาโร่นะคะ แล้วก็อลิจะเริ่มต้นพูดถึงคนมีคู่ก่อน คนที่มีความรักความสัมพันธ์ก่อนนะคะ มาดูกัน สิ่งแรกนะคะ อลิจะพูดเรื่องของแบบว่าเด่นๆในเดือนนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ พื้นฐานความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์เนี่ย เปิดมาก็เป็นรูปสิงโตเลยนะคะ อารมณ์จริงๆแล้วลิคิดว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ที่มีการยอมรับซึ่งกันและกันนะคะ มีการเชื่อใจ มีการนับถือ อลิต้องบอกว่ายังเป็น part โชคดีของชาวราศีสิงห์ที่เรื่องของปัญหาความรักหรือว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้ส่งผลแบบแย่แล้วก็รู้สึกมีเหตุทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จะมีบ้างในเรื่องของการพ่อแง่แม่งอนเนาะ หรือว่าจะเป็นเรื่องของแบบบางทีแล้วชาวราศีสิงห์ที่เป็นฝ่ายหญิงนะคะ ที่เป็นฝ่ายหญิงเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะมีความแบบว่าอยู่ๆมีในเรื่องของอัตตา มีในเรื่องของอารมณ์เนี่ยที่สูงขึ้นกว่าฝ่ายชาย ดังนั้นเนี่ยเราแค่มองว่าดังนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ยเวลาจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเกิดขึ้นกับผู้หญิงชาวราศีสิงห์มากกว่า แต่ผู้ชายชาวราศีสิงห์ก็จะดูแบบว่ามีความอดทนนะคะ ในเดือนนี้อดทนอดกลั้นกับสิ่งที่ตัวเองเป็น ในสิ่งที่ตัวเองต้องเจออะไรอย่างเงี้ยกับความสัมพันธ์ แต่ก็ยังไม่ได้เป็นในเรื่องของปัญหาเกิดขึ้น อันนี้เป็นเรื่องราวของไพ่ที่เล่าเรื่องของเหตุการณ์ความสัมพันธ์เนาะที่เกิดมาจริงๆมันอาจจะมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนก็ได้ค่ะ แล้วก็ในตรงนี้มันก็เลยเกิดในเรื่องของการแบบว่าไปต่อของความสัมพันธ์ของของคนมีคู่แค่นั้นเองนะคะ ใครที่แต่งงานนะคะ หรือว่าแบบว่าเป็นเป็นคู่รักคู่ครองแล้วเนี่ย ก็จะเป็นเหมือนอารมณ์การให้เกียรติซึ่งกันและกันในเดือนนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ ทีนี้ปัญหาและอุปสรรคคืออะไรดีกว่านะ ปัญหาของของความรักชาวราศีสิงห์เนี่ย ต้องบอกว่าเป็นเรื่องของแบบสถานการณ์สิ่งแวดล้อมภายนอกนะคะ ก็คือน่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน ในเรื่องของแบบสิ่งแวดล้อมครอบครัวภาระที่เป็นนอกเหนือจากคนสองคนนะคะ ก็จะเป็นเป็นปัญหาที่ทำให้ความสัมพันธ์ ที่ที่มันกำลังดำเนินไปปกติเนี่ยมันดูจะไม่ปกติเนาะมีความขาดแคลนหรือว่ามีการขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยค่ะมาโดยที่บางทีเนี่ยมันเลี่ยงในเรื่องของการช่วยเหลืออะไรไม่ได้ดังนั้นชาวราศีสิงห์เนี่ยก็เลยต้องแบกรับนะคะในตัวของภาวะความกดดันของสิ่งแวดล้อมต่างๆเนี่ยมากมายนะคะมากมายเข้ามาแต่เดือนนี้ก็ยังบอกแหละว่าถ้ามันเป็นภาวะปัญหาของคนภายนอกไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวตนของชาวราศีสิงห์เองหรือแม้แต่ตัวของคนรักเองเนี่ยเราก็มองได้ว่าสิ่งหนึ่งคืออยากให้ชาวราศีสิงห์ มองปัญหาเนี้ยแล้วแล้วให้มันแยกกับตัวของความรักอย่าเอาความรักไปเปรียบเทียบหรือดึงความรักเข้าไปยุ่งกับตัวของปัญหาที่เกิดขึ้นเช่นเช่นนะสมมุติแบบว่าตอนนี้คุณกำลังมีปัญหาด้านการเงินคุณก็ต้องแก้ไขปัญหาการเงินด้วยการเงินไม่ใช่ว่าโทษในตัวว่าเพราะความรักมันเลยเกิดเป็นปัญหาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าไม่งั้นมันจะเป็นอีลุงตุงนางและปนเปไปหมดนะชาวราศีสิงห์ระวังเรื่องนี้ไว้นะคะแล้วก็สิ่งที่จะเกิดขึ้นเนาะสำหรับความรักในเดือนนี้มันเป็นเรื่องของการให้อภัยกันหลายๆอย่างแล้วก็การนับถืออย่างที่อลิสบอกไปว่านับถือซึ่งกันและกันให้เกียรติกันนะคะมีเซอร์ไพรส์อยู่บ้างนะสำหรับชาวราศีสิงห์ที่เตรียมตัวนะคะเช่นบางคนเนี่ยมีทริปนะคะตั้งใจที่จะไปเที่ยวปลายปีนี้หรืออาจกำลังแบบว่าหาเวลาอยู่ร่วมกันเนี่ยก็จะมีโอกาสนะคะที่จะเกิดขึ้นในส่วนนี้คือเวลาที่อยู่ด้วยกันอลิสอยากให้คุณลืมเรื่องราวต่างๆที่มันเป็นเรื่องของผลกระทบเรื่องของภายนอกเรื่องของคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะให้แบบว่าวางแล้วแยกไว้ไม่งั้นเนี่ยมันจะเก็บเป็นในเรื่องว่าคุณจะไปเที่ยวหาความสุขสองต่อสองแต่กลับนำเรื่องที่มันไม่เป็นเรื่องเนี่ยไปด้วยก็อาจจะเกิดในเรื่องของปัญหาในระหว่างการเที่ยวได้ก็ระวังนิดนึงนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราเราเราให้ไพ่เนี่ยมันมันส่งผลแล้วก็เป็นคำแนะนำบางอย่างที่ทิ้งไว้ให้กับคนมีคู่ชาวราศีสิงห์ไว้นะคะน่าจะเป็นเรื่องของเพลงและกันที่จะฝากให้คุณไปฟังในเดือนธันวาคมนี้เนาะลองฟังวนไปเลยค่ะก็คือเพลงสู่กลางใจเธอเนาะไพ่ฟังใจเนี่ยมันจะมีเสน่ห์ในเรื่องของแต่ละใบเนี่ยจะเป็นของเพลงอลิคิดว่าเขาอาจจะสื่อสารว่าบางครั้งอะไรที่คุณลืมไปอะไรที่คุณพลาดไปเนี่ยคุณอาจจะกระตุ้นด้วยด้วยด้วยเสียงเพลงหรือว่าด้วยคำพูดอะไรบางอย่างที่บางทีคุณอาจจะเข้าใจแล้วก็รู้สึกได้กับสิ่งนั้นด้วยตัวของคุณเองนะทั้งในทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะมันเป็นเรื่องของการฝ่าฟันอุปสรรคสิ่งที่เกิดขึ้นในเดือนนี้เดือนนี้การงานของคุณหรือการเงินของคุณอาจจะรู้สึกลำบากใจสำหรับชาวราศีสิงห์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะคู่รักหรือคู่ครองเนี่ยก็ยังถือว่าชาวราศีสิงห์ยังโชคดีหลายๆคนเลยนะหลายๆคนแต่ว่าถ้าใครที่ยังแบบว่าจัดการเรื่องอารมณ์ตัวเองไม่ได้ในเดือนนี้มันมีปัญหาที่อลิสบอกไว้คุณอาจจะรับมือไม่ทันถ้าปัญหาเกิดขึ้นแล้วสิ่งที่จะแก้ไขได้คือตั้งใจ ตั้งมั่น ตั้งสติ แล้วแยกแยะเหตุและผลให้ได้ แล้วคุณจะผ่านเรื่องราวปัญหาทั้งหมดไปได้แน่นอนค่ะ อันนี้เป็นเรื่องราวสำหรับคนมีคู่ที่อลิสอยากทิ้งไว้ในเดือนธันวาคม ยังไงหวังว่าขอให้คุณความรักของคุณเนี่ยมีแต่ความสุขนะคะ มีแต่ความสมหวังไม่มีปัญหาอะไรอย่างที่อลิสอ่านไปนะ หรือว่าถ้ามีแล้วก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้อีกทางหนึ่งนะ เดี๋ยวเราจะไปต่อสำหรับคนที่ อ่าโสดบ้างนะ สำหรับชาวสิงห์ที่โสดอยู่นะ หรือแอบชอบอยู่ หรือได้เดทกับใครคุยกับใครอยู่สักคน อะไรประมาณนี้เนาะ ตัวละครในตอนนี้ต้องบอกว่าความรู้สึกชาวราศีสิงห์เนี่ย บินเป็น part รอคอยเป็นหลักเลย เดือนนี้คุณรออย่างเดียวเลย มันเป็นเรื่องของเวลา ทำอะไรมากไม่ได้ค่ะ รีบร้อนมากไม่ได้ อ่า เขาเรียกว่า ทำอะไรก็แล้วแต่ต้องให้เวลากับมันในทุกๆเรื่อง เช่นถ้าคุณต้องการความรักคุณก็ต้องให้เวลากับความรักจริงๆจังๆ คือบางครั้งคุณอาจจะแบบว่าละเลยตัวเองไป รู้สึกว่าอยากจะทำหรืออยากจะมี แต่บางทีก็รู้สึกถอยห่างอะไรเงี้ย แต่เดือนนี้เราเราพูดตรงๆว่าหลายคนนะที่อยู่ชาวในชาวราศีสิงห์ของอลิสเนี่ย เริ่มอยากที่จะมีใครสักคนแล้ว ไม่อยากเหงาอยู่คนเดียวแล้ว เริ่มอยากมีคำว่าคู่ชีวิตนะ บางคนอาจจะเป็นเรื่องราวของความรักที่มั่นคงที่เราต้องการ แต่ด้วยที่มันเป็น part ของความคิด มันแค่คิด แต่มันอาจจะยังไม่ได้เกิดการ action หรือมันยังไม่มีใครที่จะผ่านเข้ามา ทำให้ชาวราศีสิงห์ก็ยังเกิดการตั้งคำถามกับตัวเองเยอะอยู่นะคะ ในเดือนนี้ ปัญหาและอุปสรรคคือบางทีคุณเร็วเกินไปนะ เร็วในที่นี้อลิต้องบอกว่าหลายครั้งที่ชาวราศีสิงห์อยากจะมีแฟนอะไรเงี้ย คุณจะให้เวลาที่มันสั้นระยะสั้นหรือแบบบางทีคุณคุณปุบปุบปับปับแล้วมันก็จบไปอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนแบบใครเข้ามาคุยพอไม่ได้ดั่งใจคุณก็ปล่อยอะไรเงี้ย อาจจะเร็วเกินไปในช่วงเดือนนี้ ดังนั้นเนี่ย ถ้าจะมีอะไรเข้ามาอย่าเร็ว เพราะปัญหาของคุณคือเร็ว เร็วจนมองข้ามความรู้สึกดีๆที่มีคนมาหยิบยื่นให้ หรือบางทีคุณกำลังอยากจะหยิบยื่นความรู้สึกดีๆให้ใคร แต่คุณดันไปตัดสินเขาเร็วเกินไป อันนี้ก็เป็นปัญหาได้เหมือนกัน อาจจะทำให้คุณยังโสดอยู่ในเดือนนี้ นี่คือปัญหาของความโสดนะคะ ใครที่พูดคุยกับใครสักคนแล้วได้เดทแล้วเนี่ย ดังนั้นอย่ารุกหนักเกินไปนะ ใช้ความรู้สึกระมุมละม่อม เพราะว่าในใบนี้บอกไปแล้วค่ะว่าโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์เนาะ หรือการสละโสดของชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมเนี่ย มีโอกาสอยู่นะคะ แต่มันจะเป็นโอกาสแบบ ห้าสิบห้าสิบ นะ ห้าสิบ เนี่ยมันอาจจะแบบว่าคุณรู้สึกว่าคุณยังไม่พร้อมจริงๆแหละ หรือว่าคุณให้เวลากับคนที่คุณคุยอยู่ คุณไม่ได้ต้องการรีบร้อนอะไร คุณรออีกสักเดือนสองเดือนคุณก็ยังรอได้อะไรประมาณนี้ มันก็ยังเป็นฝั่งของ ห้าสิบ นี้ อีก ห้าสิบ นี้ก็คือบางคนอาจจะรู้สึกเจอใครที่ใช่ รู้สึกที่ดีนะคะ มีคนเข้ามา มีเสน่ห์นะ ชาวราศีสิงห์มีเสน่ห์อยู่ มีคนจับตามองคุณอยู่ แต่ว่า คุณเองอาจจะรู้สึกดีแล้วก็ใช้ความเร็วของคุณนั่นแหละนะคะ เป็นตัวตัดสินเกินไปแล้วมันก็เลยทำให้สละโสดได้รวดเร็ว แต่มันอาจจะยังไม่คงที่มากนะนะคะ เราไม่อยากให้ความรักของคุณเนี่ยมันไม่มั่นคง เราก็เลยแจ้งไว้ก่อนว่า ถ้าเมื่อไหร่มีใครเข้ามาอยากให้ใช้เวลาจริงๆ ใครที่คุยกับแบบเดทกันมาสัก สี่ห้า เดือนหรือ สาม เดือนเป็นต้นไปแล้วเนี่ย โอกาสสละโสดก็ยังมีเยอะอยู่ในเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นโมเมนต์ดีๆในช่วงของคริสต์มาสปีใหม่คุณอาจจะได้สละโสดในช่วงนั้นก็ได้นะ เพราะเรียกเป็นโมเมนต์ดีๆ ฝากไว้สุดท้ายแล้วกันนะสำหรับคนคนโสดชาวราศีสิงห์เนี่ย อันนี้ต้องบอกว่าไม่มีอะไรมากนอกจากเรื่องของการการยอมรับความสุขที่มันเข้ามานะ บางครั้งเนี่ยเวลาที่มีความสุขขึ้นอ่ะ คุณอาจจะมีตั้งคำถามในใจว่ามันจริงหรือเปล่า เรากำลังโดนหลอกหรือเปล่า มันสุขเกินไป มันดูหอมหวานเกินไป จนบางทีมันเหมือนแบบดูหลอกลวง ดูไม่จริงอะไรประมาณนี้ อันนี้ต้องบอกว่าความรักต้องสัมผัสด้วยที่หัวใจ ไม่ใช่เรื่องที่ของแบบ อ่าภายนอกหรือสิ่งแวดล้อมหรือแบบเป็นเรื่องของเหตุและผลจนเกินไปนะคะ คุณจงใช้หัวใจในในการแตะความรู้สึกของความรัก และคุณจะทำให้ตัวเองเนี่ยรู้สึกเห็นถึงคุณค่าของความรักจริงๆ คุณค่าของตัวเองจริงๆ สิ้นปีนี้คุณจะได้เจอสิ่งที่ดีเข้ามาแน่นอน แต่สิ่งที่ดีนั้นจะเป็นสิ่งที่คุณตามหาหรือไม่ อลิสไม่แน่ใจ บางคนได้สิ่งที่ตัวเองตามหา แต่บางคนอาจจะไม่ได้ตามหาค่ะ แต่เป็นสิ่งดีๆที่เข้ามาให้คุณได้เรียนรู้แล้วก็ได้รู้สึกจริงๆนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อย เป็นกำลังใจให้กับคนโสดทุกๆคนเลย อลิสขออวยพรนะคะ ในสิ้นปีนี้เริ่มต้นปีใหม่ก็ขอให้คุณได้สมหวังกับสิ่งที่คุณตั้งใจไว้นะคะ ยังไงกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แล้วก็กด subscribe กดกระดิ่งเป็นอีกช่องทางหนึ่งเพื่อให้เราได้มาเจอกันในทุกๆวันแบบนี้นะคะ ไงขอบคุณมากๆเลยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊าย